สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ผม JourneyX1
เอาแล้ว พี่ขิงน่าจะเครื่องน็อกว่ะพี่เอาไว้โดนท้ากัน เอาไว้ นั่นไงกูโดนแล้วกูโดนแล้วเฮีย
วันนี้เราอยู่กับทริปเขาใหญ่ นี่ทริปนี้บอกเลยว่าทริปที่พิเศษเพราะว่ามีแต่คาร์เล็ก แบบคาร์เล็กจริงๆเลยทุกคนดูดิ
ผมไม่เชื่อ
ไอ้ไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย คันนี้มาไงเนี่ย เดี๋ยวมันมันคาร์เล็กไม่ใช่เหรอ
เอ็ม ที หนึ่งห้า
อ๋อ เอ็ม ที หนึ่งห้า คันใหญ่ใหญ่ก็นี่แหละทริปนี้เป็นทริปรถเล็กเว้ยรถใหญ่มันไม่ค่อยมีใครมาเพราะว่าเขาไม่มีท่อเดิมไม่อยากเปลี่ยนท่อเดิมมาดูว่ามันจะเป็นยังไงเว้ยทริปนี้ ผมตื่นเต้นว่ะคือ วันนี้ Spider เอ็กซ์ วัน เขาได้สปอนเซอร์ใช่ปะเป็น อาร์ สิบห้า โคตรงามอ่ะพร้อมโดนช้อนนะครับพี่ชาย
อะไรนะไม่ได้ขับมาสิบห้า
วันนี้ขับอะไรไปเนี่ย
ขับ ซี บี อาร์ ไป ซี บี อาร์ คนเติมมันอยู่
อ๋อเติมน้ำมันอยู่
ผมเพิ่งเห็นรถคุณเนี่ย ผมเพิ่งเห็นรถคุณใส่ท่อเดิมโรงงานเนี่ย
โอ้มีทั้งกระจกมีทั้งท่อคุณดูดิ
เอาแล้วไม่เปลี่ยนท่อตอนไหนวะ เมื่อวานพี่ไปร้านพี่บอล
เมื่อคืนเลย
ไปไวจัด
งานไวจัดอะพี่
ไปตอนบ่ายโมงอะทักผมมาอยู่ว่า
ก็คลิปนี้จะเป็นไงเดี๋ยวทุกคนมารับชมกันนี่วันนี้มีฟิลเตอร์ด้วยผมโจยเพื่อนมาจะเป็นยังไงรอดูกันครับทุกคนเจอกัน
โอเคทุกคน เราพร้อม ลุยกันแล้ว <laughs> ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบพร้อมเว้ยพร้อมเว้ย อ่ะ คลิปนี้จะเป็นไง มารอดูกัน ท่อเดิมเนี่ยไม่น่ามีเสียงแบบปี๊ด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 เยอะเท่าไหร่หรอก โอ้โห ท่อเดิมแม่งได้แบบ เสียงโคตรเราอะ ว้าว ว้าว ไอ้เหี้ยเราอะ ไปต่อไปต่อยาวๆยาวๆ โอ้โหเฮ้ยข้างหน้าเขาไปไกลแล้ว เลยไอ้เชี่ยไปกันเร็วจังวะ อย่าไปยอม โอ้ยนั่นข้างหน้าพี่ไปไม่ได้ไปกันเร็วจังอะ ผมใส่ท่อเดิมด้วยรถแต่ไม่วิ่งท่อเดิม เอาเว้ยเอาเว้ย ไหวชิวไหวชิวไหวชิว โอ้ เราไว้ลูกดันไปไอ้เหี้ยเจียโนแรงจังวะ ดัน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  ว้าว โอ้ท่อเดิมแล้วแบบสบายหูมากทุกคนผมไม่รู้สึกรำคาญเลย โคตรดีโคตรชิว โอ้ยเดือด โอ้โหรถไม่ค่อยวิ่งเลยเฮีย เฮ้ยซิ่งยังอ่ะสิบ้าเฮียไม่ไปซิ่งยังวะ ผมต้องหาโอกาสดีๆเว้ยผมกำลังตามไปเรื่อยผมห้ามยกคันเร่งห้ามผ่อน ต้องไปเรื่อยๆร้อยสี่สี่ร้อยสี่สามเมื่อกี้ ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สี่ร้อยสี่สิบหกเฮ้ยไอ้เหี้ยรถกูวิ่งจัดไอ้เหี้ย วู้ แต่ต้องรอหน่อยจะนานหน่อย ไปไปไป วู้ เฮ้ยเอ็งมาเอาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนแดก เฮ้ย ไปไป ไป โอ้โห เออคลิปนี้ก็มีกระจกให้แล้ว จะได้ไม่ต้องมา ว่าผม ว่าเออเนี่ยไม่ใส่กระจกตอนนี้ใส่ให้แล้ว นะครับทุกคน คงเป็นแค่ทริปนี้ทริปเดียวแหละทริปหน้าคงไม่มี <laughs> อย่างที่ว่าครับทริปนี้ไปเขาใหญ่แล้วก็จะใส่ท่อเดิมกันหมดเลยเห็นไหมผมก็ท่อเดิมท่อเดิมผมสภาพแย่มาก ก็ เพื่อไปแล้วเราจะได้เข้าอุทยานได้เพราะว่ามันเนาะเสียงดังมันอาจจะมีสัตว์ปงสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ แต่มึงพูดตามตรงมึงสิบห้าตัวใหม่สีเนี่ย สวยมากเลยดำ แบบงามๆอ่ะ โคตรสวยอ่ะ ทุกคนดูดิ ว่ามันสวยนะเว้ย ผมรู้สึกว่าแบบ ท้ายมันจะแหลมๆกว่าด้วยปะ ไม่แหลมเขาเรียกตรงไอ้แง่งนะ ข้างๆตัวล่อลมปะเลยลู่ลมปะเหมือนมันจะแหลมๆกว่ารู้สึกมันสวยนะ เว้ยแต่ทำถนนใหม่วะเนี่ย ซัดได้ยาวๆเลย แต่ผมใส่ท่อเดิมท่อเดิมแม่งโคตรหนัก กระจกก็ไอ้นี่ ลองหน่อยละกันเอาเว้ย หวานหวานร้อยสี่สอง เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเฮ้ยอย่าไปยอมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันแดกกูจริง ไอ้เหี้ยก็เดี๋ยวไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรเลย ไอ้เหี้ยโดนอะไรเจียโน่แดกเชี่ยเอ้ยแต่เมื่อกี้วิ่งวิ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถือว่าโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ย ไอ้เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้เหี้ย พี่ขิงน่าจะเครื่องน็อกว่ะพี่ เมื่อกี้เข้าข้างทางไปแล้ว คือเมื่อกี้มันมีรถเอ่อเครื่องน็อกเจโน่ที่ดันกับผม เครื่องน็อก ก็เลยแบ่งเป็นโอ้โหมูซัวตัวเหล่งมากเลยตอนนี้ <laughs> ผมขับอยู่กับพี่ไปสองคน คนอื่นไปไหนเราก็ขับไปเรื่อยๆรอข้างหลังด้วยแล้วก็มีข้างหน้าที่ได้ไปบ้างตอนที่ผมจอดกันเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวว่าจะไปรอที่ปั๊มแรกเพราะว่ามันใกล้ใกล้ถึงแล้วเห็นว่าประมาณอีกไม่รู้กี่โลสิบสองเมื่อกี้สิบสองโลละ น่าจะใช่ ก็รอที่ปั๊มดีกว่าได้มีอะไรทำด้วยเพราะผมก็เริ่มปวดเจียวแล้วครับจะข้าง โอ้ทุกคนคือแบบจริงๆนะเว้ยนี่แหละคือสิ่งที่ผมโหยหาเนี่ยคือแบบว่าเอ้ย มันเป็นคลาสแบบพอๆกันอะแกว่าร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยแล้วมาขับกันมันสนุกมากเลยค่ะ <laughs> ทุกคน เออเวลาออกกลุ่มใหญ่มันก็จะแบบเป็นพวกคลาสยงคลาสใหญ่ใช่ป่ะเออแล้วเอาจริงเวลาเราขับด้วยเราก็จะแอบ fail หน่อยเพราะว่ามันตามเหนื่อย มันมันก็นั่นแหละก็ตามสภาพเราต้องตามมันได้ให้ได้ไงถ้าเราตามไม่ได้มันก็จะหาย พอเป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกมันเล่นด้วยกับทุกคนได้แล้วมันสนุกอ่ะมัน happy อ่ะ <laughs> ทุกคนมันสูสีกันอ่ะเออมันอยู่ที่ว่าแบบใครจะเตะเกียร์ตอนจังหวะเป็นยังไงอยู่อยู่ที่คนคนขับเลยเว้ย รถก็มีส่วน รถ <laughs> ก็มีส่วนด้วยผมโดนพี่ไปมันเตะ แต่รถผมไปขึ้นช้าไงมันไหลช้าพอทออันแต่ว่าเอาจริงถ้าพูดตามสเปคเครื่องจริงๆอ่ะรถผมแม่งแพ้ทุกอย่างเลย อาจจะชนะเรื่อง อ่าประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ต้นอ่ะแต่ที่ส่วนตัวผมนะถ้าเป็นท่อเดิมนะแต่ท่อแต่งก็ห้อยชิบหายไว้บอดอ่ะ เออ เอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยกินขยะ แบบ โอ้ทุก ไอ้ยัดเป็ด เกือบจะอ้วก อ๋อ อะไรวะเนี่ย เกือบอ้วกทุกคน น้ำตาผมไหลเลย อ้า ถึงปั๊มแรกแล้ว ว้าว
โอเคทุกคน แม่งโคตรเนี่ยไอ้เหี้ยพูดจริงด้วยขาเข้ามามันจะอ้วกจริง กลิ่นคือออกคือแบบแย่มากอ่ะ เดี๋ยวผม ไปซื้อตรงซื้อน้ำอะไรกันก่อนนี่น่าจะพักกันสักแป๊บหนึ่ง โอ้เดี๋ยวลุยต่อทุกคนว้าว
ไปกันแล้วจ้าทุกคนมา ต่อยกที่สอง เราจะรับประทานสไปเดอร์ ต้องรอปลายแบบรอจัดเลยอ่ะแม่ง มาช้ามากเลย เอ้ยสบายหูมากเลย แล้วแบบเสียงมันไม่ดังอ่ะ ผมรู้สึกดีจังน่าจะใช้ท่อเดิมสักยาวๆเลยเลย <laughs> มันดีอ่ะผมไม่ต้องเกรงใจใครคือปกติพอผมใส่ท่อท่อแต่งใช่ปะ เวลาผมจะแซงหรือเปิดอะไรเงี้ยในซอยเงี้ยผมจะเกรงใจคนอื่นเว้ย แต่พอเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ต้องเกรงใจก็ได้อะ <laughs> มันไม่ดังอยู่แล้วอะเก็ตปะ มา เอ ดี บี หนึ่งร้อยหกสิบไปแล้ว ก็ คันนี้ ที่รีวิวไป ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่า ทุกคนฟังเสียง มันนุ่มมากแหละท่อเดิม <laughs> ดูดีอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเสียงลมจะเป็นไงนะผมปรับองศาใหม่ๆมันอาจจะ อันนี้ก็ได้เพราะว่าองศาเก่าเสียงผมมันเบาไงผมก็เลยต้องปรับใหม่อาจจะโดนลมเยอะหน่อยผมไม่ชัวร์ แต่ว่าเสียงมันอาจจะมันก็ทำให้เสียงของผมมันดังขึ้นด้วยไงอืม แล้วมันต้องไปจูนเสียงบูสต์เสียงแล้วแบบแม่งโคตรเบาเลยอ่ะ มันก็ต้องแก้ปรับนิดๆหน่อยๆแหละ ถนนก็ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้ หลุมเยอะจัง <laughs> ตามอังคารเลยอ่ะ โอ้ ทุกคนดูดิ ถนนเมืองไทยเรา <laughs> ช่างดีเหลือเกินกุด เออ เอาไว้โดนท้าแข่ง เอาไว้ ไอ้เหี้ยโดนอ่ะ อ้าว อ้าว เฮ้ย ไอ้เหี้ย รอหน่อยลูก เอาหน่อยลูก โอ้ยเชี่ยพอเดินไม่ไม่ไหวเลย อ่า อ่าผมไม่ผ่อนด้วยผมเอาสุดอ่ะ ไม่ผ่อนด้วยไม่ผ่อนด้วย ว้าว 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 โดนเนี่ย แต่ก็ยังว่าจริงสเปคมันต่างกันได้ยังไงเราก็สู้ยากเว้ย โอ้ยตอนนี้ถึงไหนแล้วเนาะ ที่ไหนเนี่ย ท่านผู้ชมดูภูเขาเลย สวยงามมากเลย เนี่ยทุกคนดูอาจารย์ผม อาจารย์เรื่องโค้ง คนนี้โหดสัตว์ ดูดิ โคตรโหดอ่ะ อาจารย์ผมเองทุกคน ผมติดตามถ่ายท่าน <laughs> ไปก่อนละกัน วู้โหสวยมากเลยอ่ะ โค้งเป็นไงเนี่ย เราต้อง save save ไว้เผื่อด้วย คนก็อับสายตาเรามองไม่เห็นนะ เดี๋ยวเผลอๆไม่อยู่หักศอกขึ้นมาชิบหายนะ เห็นไหมเห็นไหม เออมองไม่เห็นก็ค่อยๆไปก็ได้ ขอแค่ไปถึงจุดหมายกลับบ้านปลายทางทุกอย่างอย่างสวัสดิภาพก็โอเคแล้ว ตรงไหนเล่นได้ก็เล่นตรงไหนเล่นไม่ได้ก็อย่าเล่น save ชีวิตตัวเองไว้เถอะ เข้าใจไหมวัยรุ่นนักซิ่งทั้งหลาย การขับขี่เราไม่ต้องไปโอ้อวด skill เราให้คนอื่นเห็นก็ได้ get ป่ะ คือเราขับอ่ะ ขับปลอดภัยอ่ะเอาให้รอดเออเนี่ยมาอวดว่าเออกูกลับบ้านปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเนี่ยมันดีกว่าเยอะ ไม่ใช่อะไรไปโอ้อวด skill กันแบบเฮียกูขับ แปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงกูเทโค้งหกร้อยองศาเลย get ป่ะเออ คือมันมันไม่ไม่เหมาะเว้ย บอกว่าการที่ขับอ่ะเอาให้มัน safe safe ดีกว่า ถูกปะล่ะ ถ้าแบบรู้ว่าตรงไหนเราไม่ไหวเราก็ไม่ต้องเล่นรู้ว่าตรงไหนเราไหวเราก็เล่น ถึงเลยแบบคือ get ไหมว่าไอ้เหี้ยสองร้อยใครมันก็ขับได้เว้ยทุกคน ถึงผมจะขับค่าร้อยห้าสิบแต่พอผมไปขับคันอื่นอ่ะผมที่มันขึ้นสองร้อยผมก็ขับได้เว้ย มาขับได้ทุกคนเว้ย แต่ถ้าพลาดขึ้นมาคิดดูนะว่าความเร็วสองร้อยอ่ะคุณจะรอดหรือเปล่า ถูกป่ะ ตรงเนี้ยผมขับอย่างเงี้ยอาจจะแบบเออซิ่งซิ่งแต่ผมก็ save ชีวิตเอาไว้ถ้าผมแบบรู้ว่า ตรงไหนไม่ไหวผมก็แค่แบบ เบรกผ่อนยก แค่นั้น คือผมเป็นคนที่แบบว่า ถ้า ผมไม่คุ้นเส้นทางนั้นแล้วผมรู้สึกไม่ดีผมจะไม่เล่น กลางคืนผมจะไม่ค่อยเล่นด้วยเพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันอุณหภูมิถนนมันไม่ได้ร้อน get ป่ะถึงยางเราจะร้อนแต่ว่าถนนมันไม่ได้ร้อนอย่างเงี้ย คือบางสถานการณ์ผมก็ไม่เล่นบางคนฝนตกไม่ยังเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ไม่เล่นอะไรที่ผมรู้มันเสี่ยงผมจะไม่ทำเว้ย นั่นแหละ จำไว้ ไม่รู้อะขับเรื่อยๆนะ คือทั้งหมดที่ผมพูดมาผมอยากให้ทุกคนรักชีวิตเว้ยคนเรามีชีวิตครั้งเดียวมันไม่สามารถ respawn ได้เหมือน เกม get ป่ะมันไม่ใช่แบบเออแล้วก็ respawn เหมือน Minecraft เออ คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้จะบอกว่าตัวเองเก่งนะเว้ยคือผมก็ไม่ได้ว่าเก่ง ไปซะทุกอย่าง get ป่ะคือคนเรามันไม่มีใครเก่งไปซะทุกเรื่องเว้ย ผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเล่นโค้งเก่งผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองขับรถเร็วผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งกันนู่นนี่นั่นผมไม่ได้ get ปะเออคือแค่อยากให้ทุกคนแบบว่ารักชีวิตตัวเองให้มากมากกว่าความสนุก ถ้าคุณฟังบทเรียนนี้จบได้โปรดคอมเมนต์หน่อยว่า รับทราบ <laughs> ได้โปรด ผมจะได้รู้ว่าทุกทุกคนฟังหมดจริงๆไม่ได้กรอหนี น้อยใจด้วยพูดตั้งนานไม่มีใครฟังอ่ะเออ นั่นแหละ รัก save save ตัวเองนะ แฮชแท็ก save ตัวเองนี่ทุกคน ถึงแล้วเว้ย เดี๋ยวไปจอดรอพักพวกกัน มันแยกกันในนี้ โอเคทุกคนเราขึ้นไปตรงเขากัน มาดูกันว่า จะสวยงามหรือเปล่า ไปกัน หักศอกด้วย โอ้เมื่อกี้แฮนด์สะบัดนิดนึง เกิดจากอะไรวะเนี่ย นานไงกูโดนแล้วกูโดนแล้วเฮีย กูโดนหลอกตา นะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกเราไม่ไหวเราก็อย่าฝืน ไอ้เฮีย กูโดน โอ้ย ทำไมผมได้กินอาหารหอมจัง ไปหาอะไรกินกันดีกว่า อึ๊บอ่า โอเคทุกคน หิวมาก
ไม่เชื่อ
ได้ครับ ได้ข้าวมาแล้ว
ต่ออะไรก็
ว้า ข้าวจังชัดฟิลจัง ผมก็ลองซิมหน่อย โอ้ยโอ้ยตักยากจัง ลองซิมนะทุกคน อืม เหนียวจังว่า อร่อยทุกคนอร่อยอร่อยเลย เหนียวไปหน่อย ขอรับประทานครับทุกคนเจอกัน โอเคทุกคน เดี๋ยวน่าจะมี plan ไปน้ำตกกันต่อกินข้าวกินอะไรกินปลาเสร็จแล้ว เฮ้ยแต่อากาศดีมากเลยเย็นเย็น ใช่ไหมพี่
อะไรวะ
อากาศเย็นดีเนาะ
เย็นชิบหาย
เออเย็นดีชอบชอบ feel ดี feel good เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวไปเล่นน้ำตกกัน ฮะ ก็ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วอิ่มตังตังอยู่ครบแต่หายไปหกสิบอยู่ครบยังไงนี่ทุกคน เรามาอ่างเก็บน้ำแทนไว้เพราะว่า เห็นไหมปะ ไม่อยากไปน้ำตกแล้วว่ามันไกลเกินไปแล้วแบบเสี่ยงฝนตกมาอันตรายอ่ะเดี๋ยวขาลงก็ ต้องลงไปยาวอีกอ่ะ เออไม่น่ากลัวว่ะ ก็ อ่างเก็บน้ำ เล็กจัง อายุสักแป๊บแหละ แต่มันก็ไม่มีอะไรนะเอาจริง ตอนนี้ก็ มาถ่ายคลิปเข้าโค้งกัน นี่ หารูปสวยๆถ่ายกัน ตากล้องตักแดดจัดอะ มาแล้วมาแล้ว อ๋อ เยส เยส เอาว่ะ ไปหนึ่ง มีกลุ่มรถอื่นด้วยโคตรเท่ คลาสสิก อืม ต้องชิวๆน้องตังมาแล้ว เขาสวยนะเอ้ยสวย ไปแล้ว ซิ่งจัด โอ้ซิ่งจัด โอเคทุกคน เอ่อเดี๋ยวรอไปรอ ข้างล่างดีกว่าเพราะว่า ฝนมันจะตกเดี๋ยวมันจะกลับลำบาก ก็เลย อันนี้ก่อน กลับมันก่อน มันคึมอ่ะเอออยากลงไปข้างล่างก่อนแบบว่าข้างบนมัน เดี๋ยวมันจะอันตรายตอนลงอ่ะเก็ตปะ ไม่อยากเสี่ยงเว้ย แต่มันเริ่มลงเม็ดแล้วเนี่ยเริ่มไปปล่อยแล้ว ต้องรีบแล้วนะ แต่ถ้าฝนตกหนักผมก็อาจจะตรงคงต้องเก็บกล้อง ตอนนี้ต้อง เชียร์มันน่ากลัวว่ะ แล้วเราพุ่งไปทางฝนด้วย จุดหมายสุดท้ายคือคาเฟ่แล้วก็กลับกัน ทุกคนแต่ตรงนี้วิวสวยมากเลย อยากอยู่ถ่ายเหมือนกันนะ อ๋อ พักตรงนี้ก่อนเหรอโอเค รับทราบ โอเคก็อย่างว่า นี่ก็เป็นคาเฟ่ ผมคิดว่าจะเป็นคาเฟ่แบบห้องแอร์เลยหรือละละ แต่ได้เป็นคาเฟ่ แบบนี้ เฮ้ย เหมือนจะมีลิงเนี่ยนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ผมสงสัยว่าถ้าเราไปปีนมันเป็นไงมันเหมือนแบบต้นไม้ในอะไรนะอวตารปะอวตาร เออ นี่ทุกคนตรงนู้นเว้ยหนุ่มพาไปดูวิวโคตรสวยอ่ะนี่อันนี้วิว โคตรคึมอะตรงนู้น โอ้ยมันเหมือนสนามกอล์ฟเลยปะวะ คืออะไรวะเนี่ยไกลๆนั่น
โคตรงาม อากาศเย็นดี แล้วก็เริ่มมีฝนแล้วด้วย
โอเคทุกคน ต้องรีบกลับ อย่างที่บอกอ่ะกลัว กลัวฝนมาก สาระหรือสาหร่ายสาระ รู้สึกเหมือนเราจะลงมาถึงข้างล่างแล้วนะเนี่ย ทำไมขาลงมันดูเร็วกว่าขาขึ้นนะเนี่ยวัด งงเลย ก็ดีละดีละ ปึ๊บ
โอเคครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มแล้วเป็นน่าจะจุดลงบนสุดท้ายแล้วหรือไม่ก็เกือบท้ายสุด แล้วก็ ปิดคลิปเลยแล้วกันคลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันครับทุกคน สิ่งที่เราได้รับจากการออกทริปครั้งนี้นะครับคืออะไร ทาดาป้ายทะเบียนหายนั่นเองทุกคน เอ้ยแม่งโหดหูจัดเลย เว้ย
เจอดีเจอนี่เจอนี่หากคุณชอบเจอนี่ให้กดติดตามเขาซะ